ญาติโยมเคยสงสัยไหมครับว่า ในวันที่โลกหมุนรอบตัวเราด้วยความวุ่นวาย ทั้งลาภยศสรรเสริญ หรือแม้แต่ความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามา ทำไมบางคนถึงยังรักษาความสงบในใจไว้ได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้เคล็ดวิชาใจไม่หวั่นไหว ผ่านเรื่องราวอัศจรรย์ของยอดหญิงอริยสาวิกาในสมัยพุทธกาล ผู้ที่แม้แต่ท้าวจตุรโลกบาลยังต้องมาขออนุโมทนาบุญ บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า บุญที่เราได้ทำไว้อย่างดีแล้วในบุญเขตอันเยี่ยม คือพระรัตนตรัย จะส่งผลให้เราท่องเที่ยวอยู่แต่ในสุคติภูมิเท่านั้น แล้วยังติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม คำว่าท่องเที่ยว คือการกลับไปเกิด กลับมาเกิด ในระหว่างมนุษย์กับเทวโลก ไม่พลัดไปในอบายเลย จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง เมื่อหมดอายุไขในมนุษย์ ก็จะไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เมื่อลงมาเกิด ก็จะอยู่ในแวดวงของผู้มีบุญ ที่มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ดังนั้น การทำบุญถูกทักขิไณยบุคคล ทำถูกต้นแหล่งแห่งบุญ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับนักสร้างบารมี มีวาระพระบาลีปรากฏในคุตถกนิกาย คุตถกปาฐะว่า สังขายโลกัสมิงปโรวรานิ ยัสสินชิตังนัตถิกุหินจิโลเก สันโตวิทูโมอนิโคนิราโส อตาริโสชาติชรัญชบรูมิ ผู้ใดไม่มีความหวั่นไหวในโลกไหนๆ เพราะได้พิจารณาเห็นธรรมที่ยิ่งและหย่อนในโลก ผู้นั้นสงบแล้ว ไม่มีความประพฤติชั่ว อันจะทำให้มัวหมองดุจควันไฟ ไม่มีกิเลสอันกระทบจิต หาความหวังมิได้ เรากล่าวว่า ผู้นั้นข้ามพ้นชาติและชราไปได้แล้ว โลกธรรมคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นประจำโลก ใครๆก็ต้องพบ หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงประสบพบเจอ ตั้งแต่ได้ลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์
เมื่อโลกธรรมเกิดขึ้นแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่า จะต้องรักษาใจให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมเหล่านั้น ไม่ยินดียินร้าย เพราะรู้เท่าทันว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นไม่เที่ยง ไม่จีรังยั่งยืนอะไร ลาภมีได้ก็เสื่อมได้ ยศตำแหน่งใหญ่โต ก็ไม่ใช่จะอยู่กับเราตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเสื่อมหายไปเป็นธรรมดา ตามกฎของไตรลักษณ์ มีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ซึ่งเป็นเรื่องของอุบาสิกาท่านหนึ่ง เป็นผู้ที่ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองมาตั้งแต่เล็ก คือนางเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องร้าย ก็ยังรักษาใจเป็นกลางๆ มีอุเบกขาธรรม และพิจารณาเห็นโลกไปตามความเป็นจริง เป็นบุคคลที่น่าเอาอย่าง
เรื่องมีอยู่ว่า ในคืนหนึ่ง นันทมารดาซึ่งเป็นอริยสาวิกา ชาวเมืองเวลุกันตกะ ลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่ม นั่งสมาธิภาวนาตามปกติ อยู่บนปราสาทชั้นเจ็ด ให้เวลาล่วงไปด้วยการเข้าสมาบัติ ดื่มด่ำธรรมปีติ ซึ่งเกิดจากการทำใจหยุดนิ่ง เพราะนางได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีบุคคล ครั้นออกจากสมาบัติแล้ว ก็เริ่มสวดปารายณสูตร เป็นทำนองสรพัญญะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คาถา ในขณะนั้น ท้าวเวสสวรรณมหาราชเสด็จผ่านมาพอดี ได้สดับนันทมารดา สวดปารายณสูตรทำนองสรพัญญะ จึงหยุดฟังด้วยความซาบซึ้งในรสพระธรรมจนจบ แล้วทรงอนุโมทนาว่า สาธุ น้องหญิง พระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา ท่านรับมาดีแล้ว เราไม่เห็นอะไรที่จะต่างกัน ระหว่างวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับที่ปาสานกะเจดีย์ ตรัสแก่ปารายนิกะพราหมณ์สิบหกท่าน และพระสูตรที่น้องหญิงกล่าวในวันนี้ เป็นเสมือนกับพระดำรัสที่พระศาสดาตรัสแล้ว นันทมารดาอุบาสิกา เมื่อเห็นผู้มีอานุภาพมายืนเปล่งรัศมีกายอยู่ตรงหน้าต่าง ก็ไม่ได้หวาดกลัวหรืออัศจรรย์ใจอะไรเลย ใจของท่านเป็นปกติราวกับผู้นิรทุกข์ ได้ถามว่า ดูก่อนท่านผู้มีภักดิ์อันเจริญ ท่านมีรัศมีกายสว่างไสวประดุจดาวประกายพฤกษ์ท่านเป็นใครหนอ เป็นนาค ครุฑ เทวดา หรือเป็นพรหม เมื่อนางทราบเป็นท้าวเวสสวรรณก็กล่าวต้อนรับว่า ถ้าเช่นนั้น ดิฉันขอต้อนรับท่าน ด้วยการให้ท่านมีส่วนแห่งบุญที่ดิฉันได้สาธยายปารายณสูตร โดยทำนองสรพัญญะในเช้าวันนี้ ท้าวเวสสวรรณทรงอนุโมทนาบุญ พร้อมกับตรัสบอกว่า พรุ่งนี้ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จะเดินบิณฑบาตมาในเวลุกันตกะนครแห่งนี้ ท่านพึงรีบจัดเตรียมอาหารเพื่อถวายเป็นสังฆทานแด่ภิกษุสงฆ์ แล้วพึงอุทิศส่วนบุญให้เราด้วยเถิด หากทำอย่างนี้นับว่าเป็นการต้อนรับอันประเสริฐแท้ เมื่อท้าวเวสสวรรณตรัสสนทนากับนันทมารดาอุบาสิกาเสร็จ ก็ทรงอำลานางแล้วอันตรธานหายไป ฝ่ายอุบาสิกาก็รีบไปบอกให้คนในบ้าน ช่วยกันจัดแจงข้าวปลาอาหารอันประณีตไว้ แล้วให้คนไปนิมนต์พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ พร้อมด้วยหมู่สงฆ์มาฉันภัตตาหารที่บ้าน ครั้นเวลาเช้า พระภิกษุสงฆ์มีพระเถระทั้งสองเป็นประมุข ได้ออกบิณฑบาตไปตามถนน แล้วมาพักฉันภัตตาหารที่บ้านของนางนันทมารดา ซึ่งได้จัดเตรียมไว้เป็นอย่างดี เมื่ออังคาสะภิกษุสงฆ์ให้อิ่มหนำสำราญแล้ว นางก็เข้าไปนั่งสนทนา เล่าเรื่องที่ได้สนทนากับท้าวเวสสวรรณเมื่อรุ่งอรุณ ให้พระเถระทั้งสองฟัง พระสารีบุตรกล่าวชมเชยว่า เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่นางสามารถเจรจาต่อหน้าท้าวเวสสวรรณมหาราช ซึ่งเป็นเทวบุตรผู้มีฤทธิ์มากอย่างนี้ นันทมารดากล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ธรรมอันน่าอัศจรรย์ของดิฉันมิใช่เพียงเท่านี้ แม้ข้ออื่นยังมีอีก ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันมีบุตรน้อยอยู่คนหนึ่งชื่อนันทะ เป็นที่รักของดิฉันมาก พระราชาได้สั่งประหารชีวิต เพราะเหตุเพียงนิดเดียว ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เมื่อบุตรของดิฉันถูกจับแล้วก็ดี ถูกประหารแล้วก็ดี ดิฉันไม่รู้สึกกระวนกระวายใจเลย
พระสารีบุตรกล่าวชมว่า น่าอัศจรรย์ ดูก่อนนันทมารดา ไม่เคยมีมาก่อน ท่านชำระแม้เพียงจิตตุปบาทให้บริสุทธิ์ อุบาสิกาได้กล่าวต่อไปว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ความอัศจรรย์ใจมิใช่เพียงเท่านี้ แม้ข้ออื่นยังมีอีก สามีของดิฉันกระทำกาละแล้ว เกิดเป็นยักษ์ตนหนึ่ง มาแสดงตนแก่ดิฉันด้วยรูปร่างอย่างครั้งก่อน แม้ถึงอย่างนั้น ดิฉันไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างใด ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เมื่อสมัยที่ดิฉันยังสาว ถูกส่งตัวมาให้สามีหนุ่ม ไม่เคยคิดที่จะนอกใจสามีเลยไฉนจะประพฤตินอกใจด้วยกายเล่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เมื่อดิฉันแสดงตนเป็นอุบาสิกาแล้ว ไม่รู้สึกว่าได้ล่วงสิกขาบทอะไรอะไรเลย
ดิฉันสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าปฐมฌาน มีวิตก วิจารปีติและสุขเกิดแต่วิเวก เข้าทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารเพราะวิตกวิจารสงบไป มีปีติและสุขเกิดจากสมาธิ มีอุเบกขา มีสติ สัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปีติสิ้นไป ดิฉันเข้าตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข แล้วก็เข้าจตุทัตฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนก่อนได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ ดื่มด่ำในรสแห่งธรรมที่มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ดิฉันไม่พิจารณาเห็นสังโยชน์เบื้องต่ำข้อใดข้อหนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วที่ยังละไม่ได้ในตน พระสารีบุตรเมื่อได้สดับเช่นนั้นแล้ว ก็กล่าวชื่นชมอุบาสิกาว่า เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ ซึ่งบังเกิดขึ้นได้ยากกับบุคคลผู้อยู่ครองเรือน ธรรมอันใดที่ชาวโลกประพฤติกันได้ยาก นันทมารดาสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์ เป็นผู้ไม่หวั่นไหวในโลกธรรม พิจารณาเห็นโลกและชีวิตไปตามความเป็นจริง อีกทั้งเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท สมกับเป็นอริยสาวิกาของพระบรมศาสดา พวกเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน เราเกิดมาพบชาตินี้ไม่ได้มายึดติดอยู่ในโลกใบนี้ เราดำรงชีวิตอยู่ก็เพื่อสร้างบารมี เพิ่มความบริสุทธิ์ให้กับตนเอง เมื่อมีเรื่องราวใดเกิดขึ้น ก็ให้รักษาใจเป็นกลางๆ อย่าไปดีใจหรือเสียใจกับโลกธรรมที่เกิดขึ้นมากจนเกินไป จนทำให้สูญเสียโอกาสที่จะสั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นให้ทุกท่านหมั่นฝึกฝนตนเองให้มีกำลังใจสูงส่ง ให้ใจเราอยู่เหนือโลกและสวนกระแสกิเลสที่รุมเร้าเข้ามาในใจ แล้วเราจะเป็นผู้มีชัยชนะตลอดกาล หากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นกำลังใจในการฝึกใจให้มั่นคง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อรับฟังข้อคิดธรรมะดีๆ แบบนี้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีใจที่มั่นคง และพบความสุขที่แท้จริง สวัสดีครับ